มานอนเล่นพี่
อะไรเงี้ย
ถอดไม่ได้ ดูน้องเข้า
อือหือ
ที่สุด
สามสอง
โอเคหนึ่งสองสามเอ้า
อ่าฮะ มองกันสองคนแล้วพยายามเออพยายามเล่นกันอ่าฮะยกข้างบนมั่งยกข้างบนมั่ง อ่า ยกข้างล่างมั่งข้างบนมั่ง อ่าฮะ เออไปเรื่อยๆข้างบนมั่งข้างล่างมั่งเออเหวี่ยงไปฝั่งนู้นมั่ง ไม่ต้องมองกล้องมองมองกันสองคนเล่นกันอยู่สองคนอือหือ
เห็นแล้วเนาะ
อ่า
อ่าได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ต้องบอกเลยว่าไม่ทันแล้ว
ได้ไหม
มีบางรูปเขามันไม่ชัด
อืม แต่แสงได้อยู่อืมแสง
ได้อยู่
ทุกอย่างโอเคอยู่องค์ประกอบได้อือฮึทีนี้ก็เหลือแค่มูดละมูดแอนโทน
อ่าฮะ ผมเลยดึงมาว่าจะเอา รูปไหน
บอกได้เลย
คือไม่
ที่ตรง
ก็หมอนกั้นกระดาษ
ที่ตัว
อ่ะคราวนี้พี่ว่าเราเริ่มเล่นอะไรกันได้แล้วล่ะมันเริ่มเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วเราก็แล้วแต่เลยแล้วแต่พิรุธละอือฮึ
ละลายพฤติกรรมไปแล้ว
เออ แล้วกลายพฤติกรรมด้วยการตบตีกันไปเรียบร้อยแล้ว
เออก็แปลกดีเนาะ
เข้าเอวเลยเข้าเอว
นี่
ได้
อยาก
พี่ต้องให้
อ่ะเอารูปให้เขาดูเป็นตัวอย่างก็ได้เออ
เอาเล็บให้ดูก็ได้ค่ะ
เออจะได้แบบเข้าใจว่าประมาณนี้ขอดูเล็บหน่อย
ว่าครอบยังไง
เออมันจะได้ทีเดียวยาวๆอืม มันต้องทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรก พอมีครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็ยาวแล้ว
เรื่องน่าสนใจมัน
เห็นไหม
คราวที่แล้วก็ไม่เคยถ่ายกับผู้ชายใช่ปะล่ะอืม
ตัดออกเนี่ย นั่งนะเนี่ยเห็นไหม
คราวนี้ก็ถ่ายกับผู้หญิงอีก
อ่าอย่างนั้นอะเห็นไหม
แต่ขามันสูงอะ อยากให้แบบขามันเรียว เขาทำมุม
ใช่เดี๋ยว
ก็คือเนี่ย
คือเรื่องขาเรียวเป็นเรื่องของมุมของช่างภาพ
นอนก็ต้องอย่างนี้เลย นะ
อืม
ก็คือไม่นั่งบนตัวเหมือนกับว่า
อ่า
ต่างคนต่างนั่งบนที่นอนแล้วก็
ค่ะ
เอาขาเข้าหากันอีกคนหนึ่งก็เหมือนแบบขาออกมาข้างหลัง
เข้าใจค่ะ
อีกคนก็รวบเอวใช่ไหมแล้วอีกคนเนี่ยจับ